สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ ใกล้จะ6 โมงแลงแล้วนะคะคุณ FC เดี๋ยวป้าอรอัปเดตนะคะ ให้คุณ FC เห็นนะคะ ล่าสุด เถียงนาป้าอรนะคะ ก็ได้เทพื้นนะคะ พื้นปูนแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ คุณ FC ยังไม่เสร็จ อันนี้ป้าอรอัปเดตให้เห็นนะคะ วันนี้นะคะ ได้เท่าไรเท่าไรนะคะ นะคะ นี่นะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ เพราะว่าต้องรอหินอีกนะคะ หินขาดอยู่นะคะ ครึ่งคิวนะคะ จะพอนะคะ ช่างก็ต้องสั่งเพิ่มอีกนะคะ วันนี้สั่งไปแล้ว เขาบอกว่าไม่เต็มคิว เขาไม่ส่งให้ ก็เลยต้องหยุดชะงักก่อนนะคะ นี่นะคะ งานก่อสร้างเถียงนาป้าอรก็เลยต้องหยุดชะงักนะคะคุณ FC ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือไม่เยอะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เขาคงจะมาส่งนะคะ หินนะคะ ขาดหินนะคะ ก็จะเสร็จนะคะเนาะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตให้เห็น ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ป้าอรก็อัปเดตให้คุณ FC เห็นแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะ เทพื้นนะคะ เทพื้นเถียงนาป้าอรก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า ต้องรอหินนะคะ หินเพื่อที่จะมาผสมกับปูนนะคะ แล้วก็เทนะคะเนาะ ก็ขาดประมาณนะคะ ขาดประมาณครึ่งนะคะ ครึ่งคิวเนาะ นั่นค่ะ เขาบอกว่าครึ่งคิวนะคะ ถึงจะเสร็จเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็ถ่ายให้คุณ FC เห็นๆ นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปทั้งวันนะคะ มัวแต่วิ่งวุ่นนะคะ หาโน่นนี่นั่นนะคะ ให้ช่างนะคะ นี่ค่ะ ก็ล่าสุดก็อุปกรณ์ไม่ครบนะคะ วันนี้ก็สั่งมาไม่ครบ นี่ค่ะ สั่งมาไม่ครบ ก็ต้องรอนะคะ ก็ต้องรออีก โอ้ อะไรนักอะไรหนาก็ไม่รู้นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็สรุปแล้วนะคะ อัปเดตนะคะ ก่อสร้างนะคะ เถียงนาป้าอรก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ